ชาชนนะครับและ พี่น้อง ญาติวีรชน พฤษภา 35 ตลอดจนท่านสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ ประเด็นที่ตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนได้ ระบุเมื่อสักครู่แล้วก็ บรรจุไว้ในหนังสือที่ยื่นต่อคณะกรรมาธิการนะครับก็จะขอเรียนว่า ใน4ประเด็นเนี่ย2ประเด็นแรกเป็นเรื่องที่ตรงกันอยู่แล้ว แล้วก็คณะกรรมาธิการได้มีการประชุม แล้วก็มีความเห็นร่วมกันเป็นมติของที่ประชุมไปแล้ว ประการแรกก็คือกรอบเวลาของการ ดำเนินการที่จะให้มีการนิรโทษกรรมก็ตรงกันครับคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ประชุมมีมติว่า เราจะกำหนดกรอบเวลาที่จะให้มีการนิรโทษกรรมตั้งแต่ปี 2548 จนถึงวันที่ กฎหมายฉบับนี้ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา ประเด็นที่2เรื่องฐานความผิด นะครับ อย่างที่ ท่านตัวแทนภาคประชาชนพูดเมื่อ ที่แนบท้ายพระราชบัญญัติที่ระบุฐานความผิดซึ่งจะได้รับการนิรโทษกรรม ของร่างหลัก ที่สภารับหลักการไว้เนี่ย มันมีเพียงแค่12ฐานความผิด ซึ่งแน่นอนว่ามันจะไม่ครอบคลุมแล้วก็จะมีตกหล่นอยู่เป็นจำนวนมากทีเดียว ดังนั้นที่ประชุมคณะกรรมาธิการในสัปดาห์ที่แล้วเช่นกันเราก็มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง แล้วก็มีมติด้วยเสียงข้างมาก ที่จะ บรรจุ บัญชีแนบท้ายพระราชบัญญัติให้ระบุฐานความผิดโดยหลักคิดตรงกันนะครับว่าจะต้องเพิ่มจาก12ฐานความผิดขณะนี้เนี่ย อ้างอิงจากรายงานผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการศึกษาการนิรโทษกรรม เขาระบุไว้25ฐานความผิด ผมหารือกับผู้เกี่ยวข้องหรือว่า บางท่านของภาคประชาชนที่ท่านเข้าชื่อกันเสนอกฎหมายนี้แหละครับ แล้วก็บอกว่าคงจะครอบคลุมได้มากพอสมควรแล้ว อย่างไรก็ตามที่ประชุมคณะกรรมาธิการไม่ได้ปิดกั้น ที่จะมีการเพิ่มฐานความผิดอื่น หากพบข้อเท็จจริงว่ามีผู้ถูกดำเนินคดีและยังคงตกหล่น ไม่ได้ระบุไว้ในร่างกฎหมายนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการได้ในขั้นตอนของการพิจารณา ส่วนประเด็นที่3กับประเด็นที่4นะครับก็คือเรื่องของเยาวชนผู้ต้องคดีความ และก็เรื่ององค์ประกอบที่มาบทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ ซึ่งจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ เนื่องจากว่ายังไม่ถึงขั้นตอนการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการก็จะขอรับไว้ แล้วก็นำไปเสนอนำไปหารือจนมีข้อสรุป แล้วก็จะรายงานให้กับ คณะภาคประชาชนตลอดจนพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปทราบต่อไปแต่เบื้องต้น โดยหลักการเนี่ยมันไม่มีอะไรขัดกันสำหรับข้อเสนอนี้ ผมเรียนท่านสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องที่มาวันนี้เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ว่าการทำงานของคณะกรรมาธิการฉบับนี้ นั่งรวมกันโดยคนที่อาจจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างกันทางการเมือง เพียงแต่เมื่อมีเจตนาร่วมกันว่า จะผลักดันสังคมไปสู่การคลี่คลายความขัดแย้งโดย ใช้ การนิรโทษกรรมคดีความอันเกิดขึ้นจากการชุมนุมทางการเมืองหรือเกี่ยวเนื่อง กับความเคลื่อนไหวทางการเมืองในห้วง 20 ปีที่ผ่านมาเป็นเครื่องมือหนึ่ง เราก็ตั้งใจว่าจะทำเรื่องนี้ ให้คืบหน้าและแล้วเสร็จในชั้นกรรมาธิการโดยเร็ว เบื้องต้นก็วางกรอบเวลาว่าก็น่าจะอยู่ในราว2 เดือนบวกลบ เนื่องจากว่าก็ต้องดู ภารกิจของสภาใหญ่ด้วยซึ่งขณะนี้ทราบว่าสัปดาห์หน้า ก็จะมีร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ เข้ากระบวนการก็อาจจะทำให้การประชุมคณะกรรมาธิการชุดนี้ งดเว้นไป1 สัปดาห์อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันแต่ว่า ทุกนัดที่มีการประชุมเราทำงานกันเต็มที่ นี่ก็เพิ่งขยับเวลาเพิ่ม2 ครั้งแรกเนี่ยนัด บ่ายโมงครึ่งตั้งแต่ครั้งนี้ก็นัดเป็นบ่ายโมง แล้วก็ตกลงกันในชั้นกรรมาธิการแล้วด้วยว่าถ้าหาก นัดไหนวันไหนเนื้อหาสาระมันยังต่อเนื่อง ก็จะเลยไปจนถึงเย็นถึงค่ำ ก็ไม่มีปัญหา เราพูดคุยเรามีข้อสรุปร่วมกันแบบนี้ ก็เรียนทุกท่านนะครับว่าผมก็ ไม่เคยได้มาทำหน้าที่นี้ในสภานี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเป็นกรรมการใดๆชุดไหนกับเขาด้วย แต่เรื่องนี้ ผมตามมาตลอด ผมเคยไปแสดงความคิดเห็นในคณะกรรมาธิการศึกษาเรื่องการนิรโทษกรรม ผมนั่งพูดนั่งคุยกับกลุ่มแกนนำทั้งที่เห็นด้วยและเคยเห็นต่างเคยเผชิญหน้ากันทางการเมือง พูดคุยกับกลุ่มมวลชนฝ่ายต่างๆพูดคุยกับตัวแทนคนหนุ่มสาวที่เขาออกมาต่อสู้ พูดคุยกับผู้รู้เรื่องกฎหมายผู้รู้เรื่องกระบวนการยุติธรรม หารือกับผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายอื่นๆและติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้ จน ก่อนที่จะมีการนำเรื่องนี้เข้าพิจารณาในสภาวาระแรก สดับตรับฟังแล้ว ประมาณการได้ว่าร่างพระราชบัญญัติที่จะผ่านวาระแรกของสภามาก็จะเป็น3ฉบับอย่างที่กรรมาธิการทำงานกันอยู่ ผมก็ถาม น้องๆบางคนที่เขาเคลื่อนไหวต่อสู้อยู่ในสนามตั้งแต่ช่วงปี 2563 เป็นต้นมา ถาม คนในภาคประชาชนที่เขาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ ว่าคิดกันยังไง หลายคนก็บอกว่าอยากให้มันครอบคลุมทั้งหมด ไม่อยากให้ ละเว้นส่วนใดส่วนหนึ่งไว้ ถ้าไม่ได้ ก็จะไม่เอาทั้งหมด แต่ในขณะเดียวกันก็เล่าต่อว่าได้ไปหารือ กับ ผู้ที่ถูกจำขังอยู่ในเรือนจำขณะนี้ซึ่งต้องคดีความทางการเมือง ก็แน่นอนนะครับทุกคนอยากจะให้มันครอบคลุมที่สุดแต่ ถ้าความจริงของสถานการณ์มันไปได้ไกลที่สุดแค่ไหน ก็ทำให้มันได้มากที่สุดก็แล้วกัน ถ้ายังมีอะไรเหลืออยู่ ก็มาว่ากันณเวลานั้นอีกทีหนึ่ง จน กฎหมาย ผ่านวาระแรก ของสภา คือเราย้อนนิดเดียวนะครับพอพูดคุยสดับตรับฟังทุกฝ่ายครบถ้วนผมก็ตัดสินใจ ว่าจะเข้ามาเป็นกรรมาธิการ และเมื่อกฎหมายผ่านวาระแรกของสภา ผมก็เดินทางไปพบผู้ต้องขังคดีความทางการเมืองที่เรือนจำได้พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนข้อมูล กันเวลาพอสมควร ผมก็ไปบอกเขาตรงๆว่าสภารับมาแบบนี้ แต่พี่จะเข้ามาเป็นกรรมาธิการ ผมมั่นใจว่าผมเข้าใจพวกเขาและผมแน่ใจว่าพวกเขาก็เข้าใจผม แล้วภารกิจ ของคณะกรรมาธิการชุดนี้จะไม่ได้เป็นเพียงในห้องประชุมนี้ ไม่ได้เป็นเพียงในห้องประชุมของคณะกรรมาธิการ แต่มันยังมีภารกิจบางด้านบางประการที่ต้องทำข้างนอก ซึ่งผมก็พยายามดำเนินการอยู่ และเชื่อว่าคณะกรรมาธิการทุกท่าน ก็กำลังพยายามดำเนินการอยู่ เราจะทำให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ เราจะทำให้มันออกมา เป็นเครื่องมือของการคลี่คลายความขัดแย้งทางการเมืองในสังคมไทยให้ได้มากที่สุดแม้ว่าจนถึงขณะนี้ รูปลักษณ์ของความขัดแย้งทางความคิดยังคงชัดเจนและลึกซึ้งอยู่ก็ตามแต่ไม่มีสังคมไหนไม่ขัดแย้งทางความคิด แต่เราต้องทำให้สังคมนี้พร้อมที่จะเปิดโอกาส ให้กับ คนแต่ละกลุ่ม ได้ตั้งหลักตั้งต้นแล้วก็เดินหน้า ชีวิตในฐานะผู้บริสุทธิ์ต่อไป อีกนิดเดียวนะครับคือนอกเหนือจาก บรรดากลุ่มคดีความที่เห็นกันอยู่นี้ ผมก็ได้พูดคุยกับคนบางกลุ่ม ซึ่งบางทีสังคมอาจจะ มองพร่าเลือนไปแล้วเช่น คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นชายชุดดำ เป็นกองกำลังติดอาวุธเมื่อการชุมนุมปี 2553 คนกลุ่มนี้ ถูกดำเนินคดี ถูกเอาไปขังในเรือนจำ และสู้คดี จนศาลยกฟ้อง เป็นผู้บริสุทธิ์จากกระบวนการยุติธรรม แต่คนกลุ่มนี้ ไม่ได้รับการเยียวยา ตามมติคณะรัฐมนตรี ชุดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งได้กำหนดหลักเกณฑ์เยียวยาเอาไว้ ก็เลยกลายเป็นว่า หลักเกณฑ์การเยียวยาชุดนั้น ได้สำหรับคนส่วนหนึ่ง และไม่ได้สำหรับคนอีกส่วน ซึ่งเป็นส่วนที่ข้อกล่าวหาฉกาจฉกรรจ์ แล้วต่อสู้อยู่ในเรือนจำ จนศาลยกฟ้อง เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไปนั่งคุยมา แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมไปตามข้อมูลที่กรมคุ้มครองสิทธิ์ กระทรวงยุติธรรมเขาให้ข้อมูลมาปึกหนึ่ง ก็จะนำมาผลักดันแล้วก็หาทางออกที่ดีที่สุดในคณะกรรมาธิการชุดนี้เช่นเดียวกันขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับขออนุญาตไปประชุมนะครับ
ใช่เลยเวลาแล้ว
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่ะ
แล้วคดีเสื้อแดงว่าไง99ศพมาถึงไหนแล้ว
ตามอยู่
รอดูผลงาน
51 แล้วจะรู้ผลเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ใช่
จะรอดูผลงานนะคะ
กฎหมา ยรอเข้ารัฐสภา
จะรอดูผลงาน